ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ชม พระสรรค์นะครับ พระสรรค์หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะครับ ถือว่าพระลักษณะนี้ก็ บางทีนี่ถ้าเจอก็เจอแบบ ตามแผงตามอะไรเงี้ยครับ เยอะเลยนะครับ ลักษณะจะ เป็นพิมพ์ที่ แกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะฮะ หน้าตานี่จะดู เรียกว่าดู เหมือนตัวการ์ตูนนะครับ จะไม่ค่อยดุดันเท่าพระสรรค์ที่เป็นพระกรุ ที่มีอายุหลายร้อยปีนะฮะอันนั้นเป็นพระสรรค์ กรุนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพระสรรค์หลวงพ่อกวย น่าจะปี ไม่แน่ใจนะฮะน่าจะปี 2500 ลงมานะ สำหรับพระสรรค์หลวงพ่อกวยนะ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อดินอย่างนี้นะครับ เจอแบบนี้ในสนามก็เล่นหากันที่หลักพันนะหลักพัน นะครับ ก็ องค์พระก็จะเริ่มมีลาลักษณ์ขึ้นนะครับ ลาลักษณ์มี ดิน กรุมีดินตะกันนะครับ เป็นเนื้อพระเกจิสร้างนะครับ เป็นเรียกว่า ย้อนยุค พระกุนะครับ แต่ว่าเนื้อดินก็จะมีความเก่านะครับผม แบบนี้นะครับถ้าเดินเจอในสนามนี่ก็ หลักร้อย 200-300เช่าได้นะฮะ ก็เป็น พระทางชัยนาทนะครับ เป็นพระของหลวงพ่อกวยอีกรายการหนึ่งนะครับ ที่มีการลงหนังสือนะครับ แล้วก็ เป็นที่ยอมรับกันในวงการพระนะครับ อีกพิมพ์หนึ่ง นะครับผมสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ